สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับมาอัปเดตกิจกรรมกันวันอังคารนะเดี๋ยวเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมรับชมผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด sub ได้ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดในช่องได้เช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกิจกรรมเลยนะครับสำหรับกิจกรรมสุ่มเทพนะครับในวันนี้นะก็เป็นคิวของ Darkrai นะฮะสำหรับใครที่เล่นทีมความมืดอยู่อยากจะได้ Darkrai เข้าทีมเนี่ยก็สามารถที่จะมาสุ่มได้ Darkrai เนี่ยมีทำลาย skill ด้วยมีร่าง master ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเก่งอยู่นะฮะแล้วก็ เอาไปใช้กับทีมความมืดได้ดีนะครับ ต่อมานะครับกิจกรรมใช้เพชร หนึ่งหมื่น เนี่ยถึง ห้าหมื่น เลยนะก็จะเป็นในส่วนของใบ Max นะครับผมก็ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย ถ้าใช้หมื่นหนึ่งอ่ะจะอยู่ที่ไหร่สามร้อยยี่สิบ สามห้าห้า สามเจ็ดห้า สามแปดห้านะครับถ้าใช้หมื่นเพชรจะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้าใบนะครับผมแต่ถ้าเกิดใช้ถึง สองหมื่น จะได้อีกสามร้อยใบใช้ถึง ห้าหมื่น ก็ได้อีกห้าร้อยใบรวมๆแล้วก็เกือบ สองพัน ใบนะฮะตรงนี้ก็สำหรับใบ Max นี่คือหายากมากๆนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ใบ Max ก็มาจัดซะนะครับตรงนี้ต่อมาครับกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในวันนี้ครับก็คือกิจวงล้อนะครับก็จะเป็นในส่วนของวงล้อเศษชิปทั่วไปนะฮะ ก็วงล้อนี้ก็ถือว่าหายไปนานนะฮะกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นวงล้อเศษชิปนะสำหรับใครที่อยากจะเอาเศษชิปไปแลกโปเกมอนเทพนะครับที่สะสม ห้าพัน ที่เอาไปแลกโปเกมอนเทพในกิจกรรมบริหารก็สามารถมาลุ้นมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายลุ้นสายสุ่มก็มาจัดกันได้ตรงนี้เพราะว่าเศษทั่วไปเนี่ยมันหายากมากๆกว่าจะครบ ห้าพัน เนี่ยเก็บหลายเดือนอยู่ สามสี่ เดือนนะกว่าจะได้นะ อ่ะโอเค ต่อมาครับกิจถัดไปก็จะเป็นในส่วนของเติมเงินเรื่องรางวัลนะครับรอบนี้ก็จะเป็นเติมเงินอุปกรณ์อัปเกรดนะฮะก็เริ่มที่หกร้อยเพชรนะฮะหกร้อยเพชรเนี่ยรางวัล A จะเป็นปั๊ม Z สามร้อยนะครับอุกกาบาตสิบห้า รางวัล B จะเป็นผลไม้ระดับสูงกับกล่อง skill นะครับผม หนึ่งพัน เพชรเนี่ยนะครับจะได้รางวัลเหมือนเดิมแหละแต่ว่า เศษปั๊มเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับเป็นหกร้อย แล้วก็อุกกาบาตสองยี่สิบนะฮะแล้วก็ผลไม้ก็ได้มากขึ้นแหละแล้วก็ สองพัน เพชรก็เหมือนกันครับสูงสุดคือ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะฮะปั๊ม Z นี่ได้เยอะมากนะผมบอกเลยปั๊ม Z นี่ ได้พลังที่เป็นแสนๆนะครับก็สำหรับใครที่ไม่อยากรอกิจกรรมใช้เพชรซื้อปั๊ม Z ก็สามารถที่จะมาเติมตรงนี้ได้นะครับสำหรับสายเติมนะ ต่อมากิจกรรมใหม่ครับ ซี เอ็ม ซี นะครับ ซี เอ็ม ซี เข้ามาอีกหนึ่งครั้งครับก็กิจกรรม ซี เอ็ม ซี ก็ให้เรา ซี เอ็ม ซี ในส่วนของการลุ้นรางวัลนะครับก็จะเป็นพวกผลไม้นะครับ ห้า ร้อยห้าสิบ นะครับ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ หินรีสายฟ้านะครับ สิบสอง ก้อนนะครับ กล่องประดับนะครับ ยี่สิบ กล่องนะฮะ ดีขึ้นมาหน่อยนึงก็จะเป็นใบแม็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ อุปกรณ์ของโปเกมอนครับ เลเวล สามถึงห้า สามชิ้น บัตรจับ สิบสอง ใบระดับสูงนะ แล้วก็ดิสกิลสีทองแบบสุ่มนะฮะ สิบ อันนะครับ สูงขึ้นมาอีกก็จะเป็นปั๊ม Z เจ็ดร้อยห้าสิบ มงกุฎสอง แล้วก็นี่ครับดิสกิลระดับกรอบทองนะครับ ไม่ต้องลุ้นเลย สิบ อันนะฮะ แล้วก็หนังสือกระดอน ห้าสิบ แล้วก็รางวัลใหญ่ ซี เอ็ม ซี เนี่ยจะเป็นดาวปรารถนานะครับ เมื่อเริ่มแต่ละ turn นะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำการเพิ่มโอกาสติด critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีผล สอง turn ลบล้างไม่ได้นะฮะ อ่ะ ก็เขามีให้ทำนายฟรีด้วย กดสักหน่อยนึง อ่า ได้บัตร อี เอ็กซ์ พี มา หนึ่งร้อยสิบ ใบนะฮะ อ่า ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของหีบเซอร์ไพรส์ครับ หีบเซอร์ไพรส์เนี่ยก็คือเติมเพชรเติมเงินครับ เพื่อ อ่า รับ อ่า บัตรตั๋วแฟชั่นนะครับ ก็ไปแลกชุดแฟชั่นได้เลยนะครับผมตรงนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นกิจฟื้นฟูทรัพยากรก็เหมือนเดิมนะ ก็ยังคงอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ไอเทมอะไรก็เพชรมาฟื้นฟูทรัพยากรได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกิจปาฏิหาริย์ กิจปาฏิหาริย์เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเติมชุดแฟร์มาเนี่ยเราไม่อยาก เอาไปแลกเนี่ยก็มาแลกเป็นหนังสือกราดอนได้นะครับ ในจำนวน อ่า หนึ่งชิ้นเนี่ยก็จะได้ สองร้อยแปดสิบ หนังสือกราดอนไปเลยนะฮะ แล้วก็นี่เลยครับ อ่า ดาร์กไลท์นะครับ ก็สามารถมาแลกร่าง Resonance นะครับ กับร่าง Master ได้ ร่าง Master เนี่ยจะใช้เพชร กับเศษชิปแรกนะครับ สี่ร้อย เพชรกับ ห้าสิบ เศษ ในการได้สติกเกอร์ Master สี่ ชิ้น ส่วนร่าง Resonance เนี่ยนะครับ ใช้หนังสือกราดอน สามสิบห้า ชิ้นต่อสติกเกอร์ สอง ชิ้นนะครับ ก็คูณกันไปตรงนี้ครับ ร่าง Master นะครับ ของเจ้า ดาร์กไลท์ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โคตรเก่งอ่ะ ผมบอกกันเลยว่าอย่างเท่เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ร่างมาสนะครับผม นี่ อย่างเฟี้ยวเลยนะครับ skill ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับถ้าได้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ